วันนี้เราจะเก็บของอาหารแช่แข็งเข้าตู้เย็น ให้มีระเบียบด้วยกล่องแก้วบิ๊กซีนะคะ อันนี้ไซส์ 2.6 ลิตร คือไซส์ใหญ่สุดค่ะ อาหารแช่แข็งทั้งหลายสามารถใส่กล่องแก้วบิ๊กซีนะคะ แล้วเข้าช่อง freeze ได้ค่ะ แล้วตัวนี้แก้วตัวกล่องแก้วเนี่ยนะคะ ก็สามารถเข้าไมโครเวฟได้ค่ะ เป็นแก้วทนร้อน เดี๋ยวเราจะเอาของอาหารทั้งหลายนะคะ ใส่กล่องแก้วบิ๊กซี อันนี้ที่ใส่แล้วนะคะ มีเนื้อค่ะ นี้เราก็เอาอาหารแช่แข็งเข้ากล่องแก้วแล้วนะคะ อันไหนที่เราใช้ทำอาหารบ่อยเราก็จะแยกไว้กล่องหนึ่งเลยค่ะ เช่นลูกชิ้นหรือว่ากุ้งแช่แข็งนะคะ เบคอนอะไรอย่างนี้ ส่วนอันไหนที่เราไม่ค่อยได้ทำเช่นแบบของไว้ปิ้งย่าง เช่นหอยเชลล์พวกนี้ แล้ววันหมดอายุมันจะนานเราก็จะแยกไว้อีกกล่องหนึ่งกล่องปิดฝาเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาเตรียมใส่ตู้เย็นแช่แข็งได้เลยค่ะ
For old time's sake.
แช่เข้าไปเลยค่ะ ในช่องฟรีซนะคะ วางเป็นแนวนอนก็ได้หรือว่าแนวขวางก็ได้นะคะ
Us part.
แล้วคู่มือนะคะ มีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยบอกนะคะว่าเข้าช่องฟรีซได้แน่นอน แล้วก็เข้าไมโครเวฟได้นะคะ รุ่นนี้นะคะจะขนาด 2.6 ลิตรนะคะ หรือ 11 คัพก็คือ 11 ถ้วยตวงนะคะ
Some of the old songs.